อ่ามาอีกแล้วครับมาอีกแล้ว อ่าครับเออลูกค้าผมส่งมาซ่อมครับผม เออเป็นเครื่อง New West New West สี่แปดแปด Plus ครับ ครับผม ยังก็ยังสอบแต่ New West สี่แปดแปดเลยสิ ก็เพราะว่าช่องผมเนี่ยอัน New West สี่แปดแปดขายดีอันดับหนึ่งไงครับ ขายเยอะที่สุดนะครับผม <laughs> ก็ทั่วประเทศไทยเนาะพี่น้องเนาะก็ต้องมีซ่อมกันแน่เป็นเรื่องปกติครับใช้งานไปเนาะครับ แต่ว่าไอ้เครื่องนี้มันผิดปกติมันคือมูที่แหละครับนี่ไอ้เครื่องนี้คือว่า ซื้อไป ไปใส่งานครั้งแรกเลยพี่น้อง อ่าสตาร์ทบ่ติดเลยเพิ่นว่า อันนี้คุณ คุณชรินรัตน์นะครับผมคุณชรินรัตน์เด้อพี่น้อง อยู่อ่าจังหวัดนครพนมครับเป็นสูงมากครับผม สั่งเครื่องผมไป ไปใส่งานครั้งแรกครับสตาร์ทบ่ติดเลยเพิ่นว่า เพิ่นเขียนไว้ว่าจังไดนี่เดี๋ยวสิอ่านนำครับ เพิ่งเติมน้ำมัน เพิ่งเติมน้ำมันใช้งานครั้งแรก ใช้ไปหน่อยเดียวเครื่องดับ พอมาสตาร์ทอีกไม่ติดเลย อยากให้ทำคลิปให้ดูตอนซ่อมขอบคุณค่ะพนาวา <laughs> เอ่อเพื่อนอยากให้ผมเฮ็ดคลิปให้นำนะครับพี่น้อง อ่าโอเคมาดูกันครับ มา ครับ อันนี้ผมไม่ได้เตรียมมาก่อนนี่พี่น้องผมเฮ็ดให้เบิ่งสดๆเลยครับ เป็นการซ่อมกันแบบสดๆเลยนะครับ แต่ผมเบิ่งว่าผมเฮ็ดติดบ่ได้ครับ ที่จริงนี่ผมไปปรับจูนเช็คไว้ให้ก่อนจะส่งอยู่แล้วดิครับบ่แม่นว่าส่งไปมั่วซั่วเด้ ผมเฮ็ดให้บางอย่างดีเด้ไปฮอดเพิ่นมันคือว่าสตาร์ทบ่ติดว่ะ เงือดคือกันแล้วเนาะ นี่ท่อเสีย อืมเอามานำเฮียงกว่า <laughs> ผมถอดออกไปแห้งแล้วเนาะ เออ โอ้ยังเอามานำอีกอยู่เนาะ กุญแจก็เอามานำอยู่ ส่งแต่เครื่องมากก็พอแล้วครับ นี่คือคู่มือเอามานำ อืม อืม ครับเดี๋ยวไอ้ เอาอุปกรณ์โมนี่ออกก่อน มาเกี่ยวกันมือเนาะ
No.
ก็มาแกะดูครับ แกะไปครับพี่น้อง ผมที่สอบไปเบิ่งแบบสดๆเลยครับ แบบบ่ได้ บ่แม่นว่าเฮ็ดติดแล้วค่อยทำทามาแกะกล่องเด้ อันนี้แบบสดๆเลยครับนี่ มันเป็นตาจ่าเลย อ่าเดี๋ยวผมสิย้ายกล้องให้มันใกล้ๆก่อนเด้อ อ่ะผมสิเริ่มจากตรงไหนพี่น้อง ในเมื่อผมกับปรับจูนก่อนส่งไปแล้วเนาะ มันคือสิบ่ติดที่ว่า เป็นน้ำอีหยังเนาะนี่เนาะ เดี๋ยวผมสิถอดเบิ่ง ถอดกรองอากาศออกมาเบิ่งก่อนครับว่ามันมีหยังผิดปกติบ่ อืมผมคือจังเฮ็ดให้แล้วว่า มันเป็นอะไรวะ สวิตช์บ่ สวิตช์ก็ดีอยู่นะครับตอนส่งไปครับพี่น้อง สวิตช์ คือสิว่าบ่ติดเอาเดี๋ยวผมลองสตาร์ทมันดีกว่าเนาะ เนาะมา ลองสตาร์ทเลยดีกว่าเดี๋ยวเบิ่งน้ำมันก่อนครับ เพราะว่าผมก็ ผมมั่นใจอะผมเฮ็ดไปแล้วแหม่ บ่แม่นว่าตกไปมันง่ายเนาะพี่น้อง เดี๋ยวแป๊บนึงครับผมเอาน้ำมันก่อน นะครับ น้ำมันเบนซินนี่ผมผสมในน้ำมันตองทีของ New West นะครับ มันสิเป็นสีดำๆเนี่ยหน่อยนะพี่น้อง ผมใส่ประมาณสักครึ่งถังก็พอโอเค มาลอกมึงก่อนครับว่าเป็นน้ำเอียงกันเนี่ย อ่า หน่อยคือหน่อยเหรอเติมไปก่อน <laughs> มันบอกถ่วมหัวกะโหลกตัวนี้ เอาอีกนิดนึงครับ พอโอ้ยเหี่ยซาแล้วทีนี้ ครับ ปิดครับปิด เออตัวนี้เปิดยังวะ บ่เกี่ยวกันนี่น้ำมันลิงโซ อ่ะ มามาลองมาครับ เปิดสวิตช์เนาะ อ่าดึงโชกกับดึงโชก ดึงโชกเด้อ มาดูกันจะๆไปเลยครับ อืม คือบติดเหรอ บติดคือว่าบ่ เดี๋ยวผมขยับเข้าบูไหมเด้อ ผมบ่มั่นใจว่ามัน คือบติดวะ เข้าบูผมก็ตั้งไว้แล้วเนาะ จืบ หนึ่งรอบเกือบเกือบครึ่งครับ จืบ นี่เป็นยังวะ เดี๋ยวก็รู้เดี๋ยวก็รู้ หมุนให้มันเล็งไปเลยครับตัวนี้ มาลองมือใหม่ ดึงโชคไหมครับ เป็นอะไรวะ เดี๋ยวถอดไอ้ ตัวนี้ก่อนครับมันเกะกาผม ผมสีเบิ้งไฟก่อนพี่น้อง นี่มันเป็นอะไรจังไงวะเนาะ ผมก็บ่มั่นใจว่าเขาไปล่อง ดึงโชคจนน้ำมันถ่วมหรือเปล่าเนาะ ครับผมสิเปิดเบิ้งเทียนก่อนพี่น้อง เพื่อว่าเขาสตาร์ทปกติแล้วเขาโชคนะครับ โชคจนถ่วมจนยังนะครับอันนี้สันนิษฐานเนาะ เอ๊ะ ถอดออกเพียงว่าถอดให้มันสบายตาครับ <laughs> มันเคียง มาเบิ่งมาเบิ่งไฟก่อนพี่น้องเบิ่งไฟก่อน ไฟมีหัวเทียนบ่ โอ้บ่ผิดหัวเทียนมีไฟบ่ เอ๊ เป็นไปได้อย่างไรวะ ไม่อยากจะเชื่อเลยนะครับเนี่ย เป็นไปได้ยังไง มาได้คนเบิ่งไฟก่อนเด้อ เสียบตัวนี้ใส่ เช็คดูไฟก่อนว่ามันจะมีไฟหรือเปล่านะครับ เออเดี๋ยวผมสิเบิ่งผู้เดียวด้วยครับ ผมสิคานซูมกล้องให้เบิ่ง <laughs> เสียเวลาเฮ็ดคลิปนะพี่น้อง เบิ่งผู้เดียวเนาะ โอ้โหไฟออกอย่างแห้งเลย ไฟแห้งดีครับไฟแห้งดี หืม ผมสิเอางัดตัวนี้ขึ้นหน่อยก่อน หัวเทียนมันต่ำเกิน นี่ครับ ประมาณนี้ งานแห้งโพดครับ ลงอีกหน่อยหนึ่ง ปึ๊กปึ๊กปึ๊ก โอเค
Okay.
น้ำมันบ่ท่วมครับพี่น้องน้ำมันบ่ขึ้นครับบูครับ คือบ่เป็นสั่น น้ำมันไม่ขึ้นคาบูอย่างนั้นหรือ เดี๋ยวลองมือใหม่ครับ ผมสิโชคด้วยหนูเลยทีนี้ครับ โชคให้มันถ่วมเลยครับผม อ่า ไม่ใช่ปัญหาครับ อืม ไม่ต้องห่วงเด้อ <laughs> ไอ้คุณ ชรินรัตน์โอ้ชรินรัตน์โอ้รอเรือพันหมุมเลยลิน เดี๋ยวผมแก้ไขให้ครับผมไม่ใช่ปัญหาครับผม มามาลองกันใหม่ ผมจะเปิดโชว์ข้างไว้รุ่นโน้นเลยแบบนี้ให้มันถ่วมเลยครับ อืม ฟังเสียงเด้อ เอ่อสงสัยผมต้อง ถอดข้าบูมาเช็คแล้วครับ เอ๊ะ คือใหม่ๆคือเป็นวะ ผมคือยังเช็คให้อยู่ อ่าผมโชว์โดนๆสิค่ะแม่น ผมถอดเบิ้งหัวเทียนค่ะแม่นหัวเทียนมันเปียกนี่ ก็แสดงว่าน้ำมันมันขึ้นขึ้นอยู่พี่น้อง ขันหัวเทียนมันบ่ บ่เปียกเลยนี่แสดงว่า ชุดคาบูมีปัญหาครับผม น้ำมันบ่ขึ้นครับผมเขียนแห้งขอรออะไรเห็นบ่ น้ำมันไม่ขึ้นคาบูนะครับ โอเค มาเดี๋ยวผมถอดเบิ้งไอ้ ชุดคาบูกันจะหน่อยครับ น้ำมันมันคือบ่ขึ้น เป็นอีหยังวะ เดี๋ยวก็รู้เดี๋ยวก็รู้ ดึง จึ๊บ น้ำมันก็พุ่งขึ้นมาอยู่เลยเนาะ อืม เป็นอะไรถึงไม่ดูด ถอดมามึงก่อน เดี๋ยวผมไล่หาก่อนครับพี่น้อง โทร ไอ้ข้อลีดนี่มันก็บ่ต้องห่วงดอกเพราะเครื่องมันใหม่เนาะ ไอ้ปัญหาก็คือว่าผม ย้ำความเก่าเนาะ ผมเช็คอย่างดีเนาะก่อนที่ส่งไปเนาะพี่น้อง ข้อลีดมันขาดได้บ่หึ ลองแยงบ่ ข้อลีดจะขาดหรือเปล่า ขาดตอนขนส่งหรือเปล่า โอ้ย งานเข้าแล้วพี่น้องเอ้ย ข้อลีดมันขาด ผมบ่มั่นใจว่า มันขาดอยู่ตอนใดครับ ตัวนี้ขาดครับพี่น้องท่อลมข้อลีดขาดครับ คันมันขาดอยู่น้ำผมเนี่ยผมจูนเครื่องผมก็เร่งยางแห้งนะครับกับปรับยางแห้งอ่ะเขายางส่งน้องกล่องอันนี้ผมก็ เรื่องนี้ผมก็ค่อนข้างละเอียดอยู่นะครับเรื่องปรับจูนคาบูก่อนส่งลูกค้าครับ แล้วมันขาดได้จังไดของใหม่ๆ มันขาด อยู่น้ำเขาหรือขาดไปจากตอนขนส่ง อืมอันนี้ก็บ่ฮู้เนาะ กะฮู้กะฮู้สาเหตุแล้วพี่น้อง ก็แค่ถอดชุดนี้ออกแล้วก็เปลี่ยนท่อลมใหม่แค่นั้นเองครับ ก็จบปัญหาก็มีแค่นั้นเองครับสำหรับเครื่องตัวนี้นะ เออสงสัย <laughs> เงินหลายเด้อมันขาดจังไหนวะ <laughs> อ่ะ ขาดได้ก็แล้วไปเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวเปลี่ยนใหม่เนาะครับอืมเปลี่ยนใหม่ครับเปลี่ยนใหม่ สตาร์ทในตายกับปกติเด้อพี่น้องคันท่อลมตัวนี้ขาดนะครับเบิดซิดเลย เอ่อผมก็สีถอดออกให้หมดเลยครับผมเกกามานี่พี่น้องว่าสไตล์การซ่อมของผมนี่ ตัวนี้เกกาผมเลือกหมดเลยครับ อืมถอดไม่ยากหรอกนะซ้ำถอดอันนี้ซื่อๆ อ่าโอเคครับที่นี่ก็ถอดด้านล่าง นี่ครับผม อ่าโอเคพลิกขึ้นมาครับ อืมครับ เอาออกมาเลยครับตัวนี้นี่ตัวแห้งครับออกก่อน เกกาเว้ย ต่อไปเราก็ถอดถอดเอาชุดนี้ออกพี่น้องมันจะมีนอทองตัวอยู่ซื้อนี่ครับ ใช้เป็นหกเหลี่ยมตัวนี้ครับ ลงเลย อ่าโอเคต่อไปครับต่อไป ต่อไปก็ตัวนี้ครับนี่ตัวนี้ นี่ครับน็อตตัวนี้ ออกเลย นะครับต่อไปก็ดึงดึงตัวนี้มาเลยครับนี่ ให้เอานิ้วมือนี่ดันไอ้ท่อลมนี่เข้าไปด้านในแบบนี้ครับนี่นะ ดันทีเลยครับ นี่กันผู้ใดมือบ่แข็งก็ใส่เป็นไขควงดันเลยเด้อ ดันเลย แบบนี้ครับผมนี่ได้กันครับ แล้วแต่ถนัด แบบนี้แล้วก็ดึงสายออก อันนี้เป็นสาย สวิตช์ปิดเปิดกับสายดับได้พี่น้อง นี่ฮะสองสายนะครับ ดึงมา นี่ครับ โอ้นั่นขาดมาแล้วพี่น้องเห็นปะ หลุดออกมาแล้วครับหลุดมาแล้วนี่ครับผม นี่ครับขาดเลยครับ โอ้มาสร้างวาเลยฮะ <laughs> ปัญหาอยู่นี่เอง มาที่นี่ผมที่ต้องถอดตัวนี้ออกครับ เพราะอย่างตีเพราะว่าผมใส่ยากครับ อืม เอ่อตอนเขาถอดนี่เขาพยายามเฮ็ดให้ลูกสูบมันปิดปิดหูไว้เด้อครับเขากันไอ้เศษเหล็กหรือว่าเศษขี้หินเศษหยังล่นไปในเสือสูบนะครับเห็นบ่นี่ ผมสิเฮ็ดให้ลูกสูบมันอัดหูไว้แบบนี้ครับอืมปลอดภัยไว้นะครับพี่น้อง ต่อไปเราก็ถอด ชุดหลังคานี่ออกครับผม ผมก็จะใส่คีม ดึงหัวเทียนออกมาก่อน ดึงมาแบบนี้ แล้วก็ใช้เป็น ประแจหัวทอกครับ ถอดมาครับ เดี๋ยวมาดูกันจัดๆเลยนี่เห็นบ่ นี่ครับมันขาดออกจากตัวนี้ นี่ครับ เดี๋ยวผมจะถอดอ่าอันนี้เป็นน็อตหกเหลี่ยมสองตัวนี่ถอดมาแล้วเสียวตัวนี้ไม่เบิ่งครับตัวนี้มันขาดออกจากไอ้ลูกยางท่อลมเมื่อกี้นะ เออ ตัวนี้ใช้เป็นประแจ หกเหลี่ยมนะพี่น้อง ผมมีใส่หกเหลี่ยมตัวนี้ครับ นี่มันเป็นที่ครับพี่น้อง ตัวนี้มันติดติดกันกับไอ้ท่อร่มที่มันขาดนี่ครับ มันจะสวมมันอยู่ลักษณะแบบนี้นะครับนี่นะ แบบนี้ครับ เอ่อลูกยางมันหลุดออกมาจากเบ้ามันครับ ครับ หลุดออกมา บอกง่ายๆคือว่ามันขาดนั่นเองอืม ต้องเปลี่ยนตัวใหม่ครับบ่ทันก็ สตาร์ทบ่ติดสตาร์ทให้ตายยังไงยังไงก็ไม่ติดนะครับผมเออ โอเคพี่น้องวิธีการไอ้ประกอบตัวนี้ผมสิบ่เฮ็ดให้เบิ่งดอกเพราะว่าผมเคยทำคลิปวิธีการประกอบตัวนี้เรียบร้อยแล้วเนาะครับเนาะเพราะว่าคลิปสิยาวก็ผู้ใดอยากรู้วิธีการประกอบ ใส่ท่อร่มตัวนี้ก็ให้ไปไปเบิ่งคลิปที่ผมลงบน YouTube นะครับผมผมก็ สิขอจบคลิปไปเพียงแค่นี้นะครับผมผมก็เอาตัวใหม่มาใส่แล้วก็ที่อ่า สตาร์ทที่แล้วก็ส่งกลับขึ้นไปก็มีแค่นั้นเองครับสำหรับเครื่องตัวนี้นะอ่าโอเค อ่าโอเคพี่น้องก็หูจุดบอดแล้วเนาะว่าเป็นน้ำหยังครับ อ่าเดี๋ยวผมจะย้ำให้ฟังอีกทีหนึ่งครับย้ำให้ฟังอีกทีหนึ่งสำหรับคนที่คิดที่จะเล่นเลื่อยยนต์อ่าพวกเครื่อง body อ่าโครงสร้างสามพันแปดแบบตัวนี้นะตัวนี้ก็เป็นโครงสร้างสามพันแปดนะครับอ่า New West สี่แปดแปด Plus ตัวนี้นะ พวกโครงสร้างเครื่องสามพันแปดนี่มันสิมีท่อลมแบบนี้ครับ แล้วสิมีลูกยางยึดโครงเลื่อยหนึ่ง บางบางยี่ห้อก็มีสองตัวแต่ว่าตัวนี้มันลูกยางยึดแค่ตัวเดียวครับเพราะฉะนั้นโครงสร้างเขาสีค่อนข้างสีสีอันบ่ค่อยแข็งแรงกว่าใดบ่คือโครงบ่คือโครงสร้างพวกหามันสองหรือว่าหามันแปดพวกนั้นพวกนั้นแข็งแรงนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาเขาตัดไม้นี่คันไม้หนีบเลื่อยเข้ามาปุ๊บห้ามงัดนะครับห้ามงัดนะพี่น้องให้ให้เอาไม้ไปงัดให้อ่าให้ปากมันอ้าขึ้นก่อนเขายังดึงเลื่อยออกนะครับคันงัดนี่ตัวนี้สิขาดทันทีนะครับผมนะ ถ้าตัวนี้ขาดปุ๊บกับแม่นเจ้าสิสตาร์ทจิรินผ่านบากับบ่ติด <laughs> รับรองเลย อ่าจริงๆแล้วนี่คันผู้ใดส่งเครื่องไอ้ New West สิบแปดแปด Plus ไม่ผมสอบนี่ผมสิเบิ่งอันนี้อันดับหนึ่งเลยครับคันว่าสตาร์ทขึ้นบ่ติดนะเพราะว่าผมเจอเจอบ่อยที่สุดนะครับตัวนี้นะครับพี่น้องนี่ครับเจอบ่อยมากๆนะครับผมอ่า แต่ว่าในกรณีของไอ้เครื่องของคุณเอ่อ จรินรัตน์ จรินรัตน์เริ่มซื้อเลยไปเบิ่งซื้อเมื่อกี้นี่ เอ่อเพิ่นเพิ่งซื้อไปนะผมก็เลยบ่คิดฝันว่าตัวนี้มันจะขาดผมก็เลยบ่สนใจบ่คิดว่าสิเป็นน้ำตัวนี้ ก็เลยสตาร์ทบ่อย่างโดนเมื่อกี้นะครับ แต่ว่าสตาร์ทไปสตาร์ทมาผมก็เลยมาคิดนำกลว่าเอ๊ะตามเคยสอบมาเครื่องตัวนี้นี่ มันที่บ่ค่อยมีปัญหาบ่แม่นบ่แม่นบ่ค่อยมีบ่เคย บ่เคยเจอเลยก็ว่าได้ผมบ่เคยเจอว่าสิบ่มีปัญหาเกี่ยวกับน้ำมันขึ้นบ่ขึ้นคาบูนี่ ยังยังยังบ่เคยเจอในกรณีที่ว่าน้ำมันไม่ขึ้นคาบูนะครับ คันในกรณีตัวนี้มันมันดีเด้ คันตัวนี้บ่ดีนี่มันอากาศมันเข้าได้ไงมันมันบ่มีแรงอัดไงครับ ระบบของมันแปรปรวนน้ำมันมันสิบ่ขึ้นคาบูคาบูนี่สิบ่มีแรงอัดดึงนะดึงน้ำมันขึ้นมาหาคาบูได้นะครับนั่นแหละ เป็นท่านโอเคพี่น้องก็เป็นอุทาหรณ์นะครับ สำหรับผู้ใดคิดที่ที่ใส่เครื่องตัวนี้นะครับ เป็นอย่าง คนถึงนิยมใส่นี่หัวมันมันมีจุดบอดอยู่เพราะว่าข้อดีมันหลายหลายกว่าข้อเสียไงครับ New West สิบแปดพันเนี่ยระบบของมันดี <laughs> อ่าครับพี่น้องเดี๋ยวไอ้ วิธีประกอบอ่าลูกยางท่อลมตัวนี้ผมสิเวทนะครับเพราะว่าคลิปที่ยาวเนาะการไปเบิ่งไอ้คลิปที่ว่าผมเคยทำไว้ใน YouTube นะครับมันที่มีข้อเอียงว่ะเออ มันที่มีนะครับพี่น้องมันที่มีครับไปเบิ่งเอาเลยครับเด้อคันผู้ใดสนใจที่ว่าสิประกอบขึ้นหรือว่าสิเบิ่งคลิปนี้ก็ได้พี่น้อง replay ให้ให้ท่องในใจว่า ตัวไหนเอาออกก่อน ตัวนั้นที่เขาที่หลังงูครับ นั่นนะครับประมาณนั้นโอเคครับผมครับสวัสดีครับ